นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์นะครับก็ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการฉีดป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า กับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ซึ่งทางด้านของนายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยก็มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับ ในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิดกับของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์โดยมีทางด้านนายแพทย์นิตินะครับเหตานุรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยพร้อมกับพยานลงนามในบันทึกข้อตกลงแน่นอนครับว่ามันเป็นการเร่งรัดการขับเคลื่อนการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตามวาระชาติซึ่งจะมีการเขาเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในด้วยประชากรดังนั้นจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีนโยบายในการเร่งรัดรัดกุมในการกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการฉีดวัคซีนและเข้าถึงให้เร็วที่สุดนั่นเองแหละครับ
ครับ ครับ ในส่วนของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เองเนี่ยก็ขานรับนโยบายของทั้งทางรัฐบาลเองแล้วก็ทางจังหวัดนะฮะก็ได้มีการส่งเสริมแล้วก็เตรียมความพร้อมเรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด
ครับ
สิบเก้า นะฮะให้กับทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รับวัคซีนนะจะได้เกิดภูมิคุ้มกันขึ้นทีละพื้นที่ทีละพื้นที่แล้วก็เกิดเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ในที่สุดนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วเราจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติวิถีใหม่ได้ในเร็ววันนี้ครับก็
ฮะ ครับ รู้สึกล่าสุดอปทของเพชรบูรณ์เองนะครับเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะก็มีการอนุมัติงบประมาณผ่านมาแล้วฮะจ่ายขาดเงินสะสมจนหกล้านบาทจะซื้อวัคซีนแล้ว หกพัน โดสนะครับให้กับประชาชน สามพัน คนด้วยกันอ่ะ